ผมก็คิดว่าสำคัญวันนี้ก็ต้องเลือกคนไปทำงานนะครับ อย่างพี่เกียรติศักดิ์ หรือผู้สมัครสสปทุมของเราทุกคนเนี่ยก็เป็นคนทำงานคนที่ประชาชน เชื่อมั่นนะครับ ว่าจะมาทำงานให้จังหวัดปทุมธานีพัฒนา แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ไอ้พวกใจไม่ถึงพึ่งยากหาตัวลำบากแต่อยากเป็นเนี่ยคนเขาไม่เลือกหรอกครับ คนปทุมธานีไม่เลือกแน่นอน โดยเฉพาะตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่อง ผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับ ใช้ความรุนแรง เป็นนักเลงนะฮะข่มขู่กันทำร้ายร่างกายกันเนี่ยก็มีเกิดขึ้นในการเมืองปทุมธานี ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ ผมเชื่อว่าชาวปทุมธานีก็รับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ไม่เลือกผู้มีอิทธิพล ไม่เลือกนักเลงนะครับ เลือกคนดีเลือกคนทำงาน เพื่อให้จังหวัดปทุมธานีมีการพัฒนาแล้วก็ให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นนะครับด้วยความสงบสุขมีการพัฒนาที่ดีนะครับ ก็ช่วยกันเลือกพรรคพลังประชารัฐ ให้มาจัดตั้งรัฐบาลและเดินหน้าประเทศต่อไปนะครับ
ครับก็มีความยินดีที่ท่านรัฐมนตรี ชัยวุฒิได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้อง ชาวตลาดนานาเจริญ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงนะครับผู้สมัครเบอร์ 5พร้อมด้วยน้องเล็กผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐผมในฐานะแกนนำเสื้อแดงในจังหวัดปทุมธานี ที่มาที่นี่เพราะว่า ชอบนโยบายของลุงป้อมเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้งเพราะว่าปทุมธานีเป็นเมืองของคนเสื้อแดงเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นตอนนี้คนเสื้อแดง จะ ไม่แบ่งสีแบ่งฝ่ายแล้วจะก้าวข้ามความขัดแย้งตามนโยบายของพรรคพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับถ้าปทุมอยากเปลี่ยนเลือกพลังประชารัฐทุกเขตนะครับ
วันนี้ที่ปทุมธานีนะครับ ก็ดีใจครับมีกลุ่มคนเสื้อแดงก็มาช่วยให้การสนับสนุนสสของพรรคพลังประชารัฐนะครับ เพราะว่า เขาอยากก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ อยากได้คนทำงานมาพัฒนาพื้นที่มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ใช่เลือกตามกระแสพรรคเลือกคนที่มันจะมาทำงาน แล้วทำให้บ้านเมืองสงบสุขใช่ไหมครับนี่คือหัวใจสำคัญ
ใช่ครับใช่ครับ
ลองแสดงความคิดเห็นหน่อยได้ครับ
ครับเมื่อก่อนผมเสื้อแดงนะแดงจริงๆแดงทุกครั้งเลือกทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งแต่ครั้งนี้ขอเลือกคนทำงานครับขอเลือกดร.กิติศักดิ์ส่องแสงครับ เพราะท่านเป็นคนทำงานลงพื้นที่ตลอดระยะเวลาเป็น10 ปีที่ผมเห็น ผมเสื้อแดงก็จริงแต่แดงมีความคิดแดงเปลี่ยนแปลงแดง ก้าวข้ามความขัดแย้งครับเลือกดร.กิติศักดิ์ส่องแสงครับคนทำงานครับ